ยาฮาริมา Miss Universe อำนาจเจริญค่ะ วันนี้มาในธีมของดอกไม้ไทยค่ะ ดอกราชพฤกษ์ชื่อชุดว่ารัตนราชพฤกษ์ค่ะ
ครับมาน้องครับ
สวัสดีค่ะ ลูกแก้วกัลยานะคะ Miss Universe สมุทรปราการค่ะ วันนี้นะคะมาในชุดเอ่อเชิดหุ่นกระบอกค่ะ แต่ว่าตอนนี้น้องหุ่นกระบอกอยู่หลังเวทีนะคะ
ยุคซ้อมยังไม่ได้ดูไงอ่ะลูกแก้วก่อนเลยเป็นไงบ้างครับวันนี้เราได้โชว์ชุดประจำชาติกับชุดในวันนี้
อ่า วันนี้รู้สึกภูมิใจในผลงานตัวเองมากค่ะ เพราะวันนี้เนี่ยใส่เต็ม max มากมากเลยปกติใส่เต็ม max อยู่แล้วนะคะด้วยความที่ชุดเนี้ยน้องค่อนข้างที่จะเราเชิดหุ่นเนี่ยมันบังคับยากแล้วก็หนักด้วยเพราะว่าปักเพชรเยอะมากๆเลยค่ะ
อ่า
ใช่มันบังคับยากเลยรู้สึกว่า วันนี้หนูทำเต็มที่ที่สุดแล้ว แล้วรู้สึกว่ามันมันไปโฟกัสที่หุ่นทำให้ลูกแก้วรู้สึกวันนี้ลูกแก้วไม่ได้ตื่นเต้นเลย เพราะว่าเรามัวแต่โฟกัสที่หุ่นว่าทำยังไงให้เชิดออกมาแล้วให้น้องดูมีชีวิตชีวาจริง ๆ ดูเหมือนคนที่กำลังลำจริง ๆ ค่ะ
ให้ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ครับวันนี้กับการ
สิบเต็มสิบไปเลย
อ๋อ สิบสี่อะไรได้ครับลูก
วันนี้มายาก็ให้ 10 เต็ม 10 เหมือนกันค่ะ เพราะว่าวันนี้ mission complete ค่ะ ชักธงออกมาสะบัดแล้วไม่พันค่ะอำนาจเจริญฝากไปย้อนดูไลฟ์กันด้วยนะคะทุกคน
ครับเอออันนี้มันโชว์ความวัฒนธรรมหลายคนแบบดูแล้วแบบว่าเออ่โชว์ความเป็นไทยอะไรได้แบบดีมากเลยวันนี้น้องรู้สึกไงบ้างครับ
ใช ใช่เลิศทุกคนเลยเลิศจริง ๆ ค่ะ แล้วก็เหมือนกับลูกแก้วเลยที่งานปักหนักมากทุกคนแบบนี่ลายปักของกระโปรงของเสื้อ วันนี้มา black and white นะคะเออเหมือนคู่กันเลย
ตั้งเป้าหรืออะไรกับมิสยูนิเวิร์ส 2025 เป็นที่แสดงเราตั้งเป้าไปถึงอะไรไหมตอนนี้
อ่า มายา อ่ะมายารู้สึกอยากจะพยายามให้เข้าให้ได้ถึง top 15 ค่ะ ยังไงก็ฝากทุกๆคนฝากเชียร์มายาด้วยนะคะ มายาจะทำให้ถึงที่สุดเลยค่ะเพราะมายาเป็นน้ำไม่เต็มแก้วสามารถเติมเข้าได้ตลอดเวลาค่ะ
อ่ะลูกแก้วลูก
สำหรับลูกแก้วนะคะ หนูอยากให้เข้าลึกที่สุดก็ถึง top 15 เช่นกันค่ะ หรือว่าก็อาจจะเป็นม้ามืดอะเข้า
เอออยากเป็นม้ามืด
top 10 ไปเลยแต่ว่าขอเป็นม้ารุ้งดีกว่า ม้ามืดอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่
เออแต่เราก็สร้างไวรัลในการแบบ
ใช่ตอนนี้กำลังสร้างกระแสอาที่แบบว่าเด่นๆเลยก็คือเรื่องของชุดว่ายน้ำค่ะตอน
ใช
เออ
นี้
่เรื่องของชุดว่ายน้ำ
ที่ดึงผ้า
จะเตะผ้าเตะผ้าโยนผ้า
ที่อันนี้ อ๋อไม่มีวันนี้ไม่มี
เอ้ยวันนี้ไม่มีภาพ
วันนี้ผ้าวันนี้ชุดไทยค่ะ
ก็เดี๋ยวรอติดตาม final ค่ะ
เอออันนี้ก็ถือว่าเป็นไวรัลที่คนแบบว่าโอ้ยเราทำบ่อยอะไรอย่างเงี้ยด้วยด้วยเนาะในรอบชุดว่ายน้ำ
ใช่ค่ะ ใช่ ก็รอเลยนะคะ วัน prelim เนาะวัน final ก็รอดูเลยว่าจะงัดมุกอะไรออกมาเล่นอีก
ใช่
เพราะว่าตอนนี้หมดมุกแล้วนะคะ เหลือแต่ตีลังกา
ำ อย่าเพิ่งโลก
เอออาจจะต้องตีลังกาหรือเปล่า
เอออ่ะให้ฝากหน่อยเป็นกำลังใจส่งกำลังใจให้เราทั้งคู่นะครับ
ใช่ค่ะ อืม ยังไงก็อยากจะฝากวัน prelim แล้วก็วันที่ 23 มี final ด้วยนะคะ ทุกคนจะบอกว่าเวทีตระการตามากแบบตาแตกใหญ่สุดๆ
เออ
ทั้งแสงสีเสียงมาครบเลยค่ะ
เนาะ
ยังไงก็ฝากทุกคนมาเชียร์มาย่าแล้วก็ลูกแก้วด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากด้อมมาย่าด้วยเลยละกันด้อมมาย่าสามารถ search เข้าไปในไลน์ได้เลยนะคะว่าคำว่าด้อมตรงตัวค่ะ แล้วก็ต่อด้วย M A Y A ก็จะเป็นด้อมของมาย่าเองค่ะแล้วก็
ลูกแก้วครับ
ฝากลูกแก้วนะคะพ่อพ่อแม่แม่คนไหนพี่นาคนไหนนะคะ ที่เอ็นดูลูกแก้วนะคะ อยากจะเชียร์หนูเนี่ยก็สามารถโหวต Miss Universe สมุทรปราการได้ แล้วก็เข้าด้อมกันเยอะนะคะ บ้านเขียวนะ พิมพ์คำว่าลูกแก้วกัลยาเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกันเยอะๆนะคะ จะได้ติดตามชีวิตลูกแก้วว่าเป็นยังไงบ้าง
เอ้ยจ้ โอเค
ค่ะ ฝากสาว 17 สองคนด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ถ่ายรูปรูป
Audio Jungle.